สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีตอนเช้า อากาศสดชื่น เย็นสบายจ้ะ เดี๋ยวยายพาไปเก็บโหระพา วันนี้ยายจะแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากรายจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บโหระพากันนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ ไข่ใบหนึ่ง เดี๋ยวอีตาลมาเอา ยายเก็บมาไปแล้วเนี่ยทุกคน ได้สามสิบเอ็ดใบจ้า ไข่ตรงเนี้ย สามสิบเอ็ดใบ จ้า เก็บใบโหระพากันนะทุกคน เอาไปแกงเขียวหวานจ้ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีลูกหลาน ที่ติดตามยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย มะเขือก็เก ไม่มีอ่อนเลยยายเล็กเลย นี่จ้ะ อันนี้พริกแกงเผ็ดกับพริกแกงเขียวหวาน อันนี้จ้ะ ปลา ปลาขูดจ้ะ ปลาบด ปลาขูด เราจะใส่พริกแกงลงไปนะนะทุกคน โอ้ย เบาไฟ เดี๋ยวมันพลุ่ง คนให้ พริกแกงแตกก่อนจ้ะ ให้ละลาย นี่จ้ะ เราจะใส่ลูกชิ้น ปลากายจ้ะ อันนี้ยายใส่มะเขือไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราให้มะเขือ สุกสักหน่อยแล้วเราก็จะปรุงจ้า เราจะปรุงแล้วนะทุกคน นี่จ้ะเกลือ อันนี้มันพองนะ เดี๋ยวมันก็ยุบจ้ะทุกคน น้ำปลาจ้ะ ใส่ใบโหระพา เสร็จแล้วจ้า จ้ะแกงลูกชิ้นปลากราย จ้ะ เดี๋ยวจะตักห่อให้ตาไปทำงานจ้า น่ากินจังเลยคุณผู้ชมจ้า กินกับขนมจีนน่ะ เยี่ยมไปเลย จ้ายายจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า